คราวนี้นะครับเรามาดูเส้นขนานกันนะครับ อ่ะสมมติว่าครูมีนะครับ มี A B นะ กับ ซี ดี นะครับขนานกัน ครูมีเส้นตัดปรึมส์มุมตรงนี้หนึ่งร้อยยี่สิบ ถามว่าครูหา x ได้ไหม ได้ครับ เพราะว่าตรงนี้เมื่อมันขนานกันนะครับสมมติว่ามีสัญลักษณ์ขนานกันก็คือหัวลูกศรไปในทางนี้ x เป็นไงนักเรียน x ต้องเท่ากับเท่าไหร่ครับ x ต้องเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเพราะอะไรครับเพราะว่ามุมแย้งเนี่ยต้องมีขนาดเป็นไงกันนักเรียนเท่ากัน นะเห็นนะ เอาใหม่นักเรียนดูตรงนี้นะครับอันนี้ครูพูดทฤษฎีเบื้องต้นให้ฟังก่อนนะครับ ถ้าสมมติว่าตรงนี้เป็น สี่สิบอ่าตรงนี้เป็น x x เป็นเท่าไหร่นักเรียน สี่สิบกับ x x เป็นเท่าไหร่ครับ x จะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเพราะอะไรเพราะมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาแสดงว่าตรงนี้สี่สิบตรงนี้ก็ต้องเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ซึ่งตรงนี้ เป็นทฤษฎีที่ทุกคนก็ พอจะเข้าใจนะแต่นักเรียนมันดูนะครับที่เขามักจะออก นะเป็นแนวที่เขาจะต้องเอามาทำกันเนี่ย นะครับทำอย่างไรนะ เดี๋ยวครูจะให้สองตัวอย่างนี้นะครับที่ ออกกันเยอะนะ นะ เริ่มมาดูนะครับ สมมุติว่า ครูมีนี้อ่าหัวจรวดเนี่ยนักเรียนดู concept ตรงนี้นะครับสมมติว่าตรงนี้คือหนึ่งร้อยยี่สิบองศา ตรงนี้คือหนึ่งร้อยสามสิบองศา ครูอยากรู้ว่าตรงนี้ x เป็นเท่าไหร่ ครูก็ให้ลากเส้นขนานเพิ่มตึ๊ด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 ขึ้นมานะครับ เมื่อลากเส้นขนานมาเพิ่มแล้วนะนักเรียน เราก็ปิดอันบนก่อนมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันได้เท่าไหร่หนึ่งร้อยแปดสิบแสดงว่ามุมเสี้ยวนี้เท่าไหร่หกสิบ แสดงว่ามุมที่ครูระบายสีนี้นะครับก็คือหกสิบ เพราะว่าครึ่งบนนี้ต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบนักเรียนดูอันล่าง ตรงนี้หนึ่งร้อยสามสิบถ้าครูปิดแสดงว่าตรงนี้เหลือเท่าไหร่ห้าสิบเพราะหนึ่งร้อยสามสิบบวกห้าสิบได้หนึ่งร้อยแปดสิบ แสดงว่าครูระบายตรงนี้ตรงนี้ก็คือห้าสิบ x ก็เกิดจากสองอันนี้รวมกันถูกไหมนักเรียนแสดงว่า x ก็เท่ากับหกสิบองศาบวกห้าสิบก็เป็น หนึ่งร้อยสิบองศา โอเคไหมนี่ ดูไว้นะครับชอบสอบชอบออกบ่อยเส้นขนานอ่ะลักษณะที่สองอันนี้สสวทก็ชอบออกนะครับเส้นขนาน นะครับหรือเป็นอย่างนี้ ชุบชุบนี่ ถ้าตรงนี้สมมติว่าหนึ่งร้อยสามสิบอ่าตรงนี้ยี่สิบ ถ้าต้องการหาตรงนี้เท่าไหร่ x ครูก็ลากเส้นขนานตึ๊ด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  นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ยี่สิบตรงนี้ก็ต้องยี่สิบเพราะอะไรนักเรียนเพราะว่ามุมแย้งต้องมีขนาดเป็นไงกันเท่ากันตรงนี้ยี่สิบตรงนี้ก็ยี่สิบเพราะสองเส้นมันขนานกันถูกไหม ตรงนี้ก็ปิดมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันได้เท่าไหร่หนึ่งร้อยแปดสิบถ้าตรงนี้หนึ่งร้อยสามสิบตรงนี้ก็ต้อง ห้าสิบ โอเคไหมเพราะฉะนั้นห้าสิบบวกยี่สิบตรงนี้มุมตรงนี้ที่เราสนใจก็เท่ากับเจ็ดสิบองศาก็เอายี่สิบบวกห้าสิบ นะครับเพราะนั่นเองครับเส้นขนานเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยค่อนข้างจะไม่ยากนะครับอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่พบบ่อยนะครับในเรื่องของเส้นขนาน